กราบสวัสดี FC สู่ผู้สุคนครับวันนี้ลุงหลอดมาสรุปผลบั้งไฟขนาดทอหนึ่งทอสองทอสามนิ้วบางส่วนนะครับวันที่สิบเอ็ดนะครับสคหกแปดนะครับบั้งที่หนึ่งเพชรผาขาวนะครับหกสิบเบอร์เดียวได้สามร้อยหกสิบเจ็ดคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สองซุปเปอร์ของแท้นะครับหกสิบเบอร์เดียวได้สามร้อยสี่สิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สามนุ่มนิ่มนะครับหกสิบห้า เจ็ดสิบได้หกสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับไม่ไหวหนักเลยนะครับบั้งที่สี่พงเจริญนะครับเจ็ดสิบห้าเบอร์เดียวได้สองร้อยหกสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ห้า หนึ่งล้านเล็กนะครับเจ็ดสิบ แปดสิบได้สองร้อยสิบสามคะแนนสองร้อยสิบแปดคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่หกพิลาบแดงนะครับหกสิบ หกสิบห้าหายเจ้านะครับบั้งที่เจ็ดมหาเติงนะครับหกสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยเจ็ดสิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่แปดสมโอหวานนะครับหกสิบเจ็ดเบอร์เดียวนะครับได้สามร้อยพอดีผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่เก้านะครับป๊อปอายนะครับเก้าสิบ แปดสิบหายเจ้านะครับบั้งที่สิบเต่าทองคำนะครับเจ็ดสิบเบอร์เดียวได้สามร้อยสี่สิบห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สิบเอ็ดเจเล็กนะครับแปดสิบห้า สิบวิหายเจ้านะครับบั้งที่สิบสองทอสามสนามบอลนะครับสี่สิบห้า เก้าสิบห้าได้สองร้อยเจ็ดสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบสามน้องไทเกอร์นะครับแปดสิบ เก้าสิบได้สองร้อยเก้าสิบห้าคะแนนผ่านห้าวิทำงานนะครับบั้งที่สิบสี่น้องคุกกี้นะครับแปดสิบ แปดสิบแปดได้สองร้อยแปดสิบแปดคะแนนเจ้าหมวกนะครับบั้งที่สิบห้าแบงค์บ้านนอกนะครับเจ็ดสิบสามเบอร์เดียวนะครับได้สองร้อยหกสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบหกละอองดาวนะครับแปดสิบเจ็ด เก้าสิบสองได้สามร้อยสี่สิบเจ็ดคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สิบเจ็ดล่องสูตรนะครับอ่ะเจ็ดสิบ เก้าสิบได้สามร้อยสี่สิบคะแนนนะครับผ่านนะครับบั้งที่สิบแปดน้องมาอยู่นะครับเก้าสิบสาม สามวิได้สามร้อยสามสิบสามคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สิบเก้าช้างเผือกนะครับแปดสิบเบอร์เดียวได้สามร้อยยี่สิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบดงบางยุคใหม่นะครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า ผ่านนะครับบ่ฮู้ว่าได้เท่าใดนะครับลืมลงนะครับบั้งที่ยี่สิบเอ็ดน้องปังปอนนะครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าได้สามร้อยเจ็ดสิบคะแนนผ่านโอ้หลายครั้งนะครับบั้งที่สามสิบเจ็ดสจเขียวนะครับเจ็ดสิบห้า แปดสิบได้สองร้อยสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบสามสเจริญทรัพย์แปดสิบ สิบวิได้หนึ่งร้อยแปดสิบแปดคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบสี่ทอสามนะครับสนามบอลสี่สิบ เก้าสิบได้สี่ร้อยยี่สิบสองคะแนนผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบห้านะครับนครหลวงเก้าสิบเพียงสามร้อยได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบหกทอสามนะครับสันเศร้านะครับสี่สิบ หกสิบห้าได้สองร้อยหกสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับผม บั้งที่ยี่สิบเจ็ดลำพานนะครับหกสิบ เจ็ดสิบได้สามร้อยสามสิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบแปดเพชรไพเงินนะครับเจ็ดสิบห้าเบอร์เดียวได้สองร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนเจ้าพอดีนะครับบั้งที่ยี่สิบเก้ามหาเติ้งนะครับเจ็ดสิบ แปดสิบได้สามร้อยยี่สิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สามสิบทอสามนะครับเทพประท่านนะครับสี่สิบเบอร์เดียวได้สองร้อยแปดสิบสามคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สามสิบเอ็ดเพชรมิ่งเมืองนะครับเก้า สิบแปด แปดวินะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ คะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สามสิบสองออมสินนะครับเพียงสิบได้สามร้อยยี่สิบสองคะแนนผ่านนะครับโอ้ราคาสูงครับ แต่ก็ผ่านสูงคือเก่านะครับบั้งที่สามสิบสามเสือคิมนะครับแปดสิบเพียงสามร้อยได้ยี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับน่าจะห่างขาดนะครับบั้งที่สามสิบสี่สายพินนะครับเพียงยี่สิบได้สามร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สามสิบห้าพี่ลาบแดงนะครับหกสิบ หกสิบห้าได้หนึ่งร้อยสี่สิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สามสิบหกภายลักนะครับเจ็ดสิบ แปดสิบได้สามร้อยสิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สามสิบเจ็ดน้อง น้องอย่างนี้น้องน้องแค้นนะครับ เจ็ดสิบห้า แปดสิบห้าถึงสองร้อยเก้าสิบห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สามสิบแปดนะครับหมายบักเฮิบนะครับเจ็ดสิบห้า แปดสิบห้าในสองร้อยสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่สามสิบเก้าคริสตันนะครับแปดสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับแพ้ห้าวินะครับบั้งที่สี่สิบเก้านะครับโตซ่านะครับเจ็ดสิบ แปดสิบได้สามร้อยยี่สิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สี่สิบเอ็ด ขุนเมียงามนะครับเก้าสิบสอง เก้าสิบเจ็ดได้สามร้อยสามสิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สี่สิบสองนะครับเทพไทยแลนด์นะครับสองร้อยสิบเจ็ดคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สี่สิบสามโพสีสแตนเลสนะครับเก้าสิบ สิบสองวิได้หนึ่งร้อยสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สี่สิบสี่ละอองดาวนะครับเก้าสิบ เก้าสิบห้าได้หนึ่งร้อยสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สี่สิบห้าเพชรมิงเมืองนะครับเก้าสิบหก หกวิได้สามร้อยหกวิจาวหมวกนะครับ <laughs> บั้งที่สี่สิบหกดอกเหมยนะครับเก้าสิบห้า ห้าวิได้สามร้อยสามสิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สี่สิบเจ็ดอ่ะนุ่มอบตนะครับแปดสิบ เก้าสิบเจ้านะครับบั้งที่สี่สิบแปดประท่านเนงนะครับ ประท่านเน่งนะครับ อ่ะประท่านเน่งละเก้าสิบเพียงสามร้อยได้หนึ่งร้อยสี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สี่สิบเก้าเชียงขวัญนะครับเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบเจ็ดได้สามร้อยสิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่ห้าสิบที่เด็ดเก้าเก้านะครับได้หนึ่งร้อยสี่สิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบดเด็ดเลยนะครับกลายเป็นที่เคสไปแล้วนะครับบั้งที่ห้าสิบเอ็ดอ่ำชัยนะครับเก้าสิบเบอร์เดียวได้สามร้อยยี่สิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สามสิบสองใกล้น้อยนะครับเก้าสิบ เก้าสิบห้าได้สามร้อยห้าวิผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่ห้าสิบสามเสียวโว้ยนะครับแปดสิบเบอร์เดียวนะครับ ได้สองร้อยแปดสิบคะแนนเสียวโวยนะครับเจ้านะครับได้แค่เสียวนะครับบ่ผ่านนะครับแล้วก็บ่แพ้นะครับเสียวซื่อๆนะครับบั้งที่ห้าสิบสี่นะครับเทพเตชินนะครับแปดสิบเบอร์เดียวนะครับ อ่าแตกตุ้มนะครับแปดสิบ ยี่สิบอ๋อ เทพเตชินนะครับแปดสิบ ยี่สิบจัดตุ่มนะครับแพ้เลยนะครับผมบั้งที่ห้าสิบห้าเมฆน้อยนะครับเก้าสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยสองคะแนนไม่ผ่านนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ